สวัสดีครับ ผมแนทครับ
วันนี้เราสองคนก็มาจากรายการ
HOMECARE MAN
ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าวันนี้เราสองคนมาทำอะไรกัน เราสองคนก็จะมาให้ความรู้กับหนึ่งในปัจจัย 4 ที่ทุกคนมีกันหรือกำลังมองหาอยู่นะครับ
ใช่แล้วครับ เรื่องของบ้านนั่นเอง วันนี้นะครับเราสองคนจะมาแนะนำวิธีการดูแลรักษาบ้านนะครับ แล้วก็วิธีการแนะนำตกแต่งต่อเติมเบื้องต้นที่ทุกท่านควรจะรู้
เจ้าของบ้านมือใหม่ป้ายแดง
นะครับ ใช่ครับเพิ่งดาวน์ 10%
ครับเดี๋ยว
ครับ
เราไปชมครับ
HOMECARE MAN
มาจากรายการ HOMECARE MAN นะครับ เราจะมาแนะนำหนึ่งในการ ดูเกี่ยวกับปัจจัย 4 ที่ทุกคนมีกันนะครับ อย่างเช่นอะไรครับตอนนี้เราจะมานำเสนอ
ก็มีเรื่องแนะนำบ้านครับ แล้วก็แนะนำเรื่อง สิ่งของใช้ภายในบ้าน
การบำรุงรักษาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แล้วก็ การบำรุงรักษา แล้วก็การต่อเติม ถ้าลูกบ้านเนี่ยเวลามาอยู่ก็จะชอบต่อเติมกัน
ครับ
ทำยังไงให้ต่อเติมถูกวิธีถูกหลัก
ครับ ครับ
ไม่กระทบกับโครงสร้าง และอยู่ในเรื่องขอบเขตการรับประกันของโฮมแคร์ทางเราด้วย
ครับสำหรับมือใหม่หลาย ๆ ท่านที่ยังไม่มีบ้านนะครับ อาจจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับรายการทั้งหมดที่คุณแนทได้อธิบายมาเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับว่าจะมีรายละเอียด ที่เราจะตอบข้อสงสัยท่านผู้ชมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โครงการคณาสิริกิ่งเก้ากาญจนานะครับบายแสนสิริ
แสนสิริ
ครับตอนนี้เราอยู่ในบ้านพรีบิวนะครับบ้านพร้อมขายเป็นบ้านเปล่านะครับไม่มีเฟอร์นิเจอร์
ครับ เราก็จะมาแนะนำนะครับเรื่อง Material วิธีการใช้งานการบำรุงรักษา
เบื้องต้น
ภายในตัวบ้านเบื้องต้น
ครับ ว่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมได้เข้าพักอาศัยในบ้านจริงแล้วจะมีวิธีการบำรุงรักษา วัสดุอุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านยังไงนะครับ
เชิญไปรับชมได้เลยครับ
ทีนี้เราก็เข้ามาตั้งแต่ประตูบ้านนะครับ
ครับ นี่คือประตูอะไรครับคุณต้น
เป็นบานอลูมิเนียมครับ
ครับผม
ครับเป็นกระจกตัดแสงสีเขียวนะครับ
ครับ
ครับบานค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยครับจะเปิดได้หนึ่งบานนะครับเป็นบานเลื่อน นะครับอีกบานหนึ่งจะเป็นบานปิด
อ๋อ
นะครับช่องค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับสามารถขนตู้เย็นขนาด
ครับ
ปานกลางนะครับไม่ถึงขนาดใหญ่มาก
ครับผม
เข้าไปได้โดยไม่ต้องยก บัตรโซฟาเตียงก็สามารถกดเข้าไปได้
เพราะรองรับไว้แล้วช่องเปิดนี้รองรับไว้แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับเขาออกแบบมาให้รองรับขนาดใหญ่เป็นพิเศษ
โอเคเดี๋ยวขอไปดู เกี่ยวกับพวกตัวล็อกมันนิดนึงก็ได้ครับ
ครับ
แนะนำ
ครับชุดล็อกก็จะเป็นมือจับสีเดียวกับเฟรมเลยนะครับสีขาวนะครับเป็นบาน
นะ
manual นะครับสามารถกดล็อกและล็อกได้
อืม ง่าย
ใช่ครับง่ายพอสมควรค่อนข้างแข็งแรงนะ
เป็นอุปกรณ์ที่ทันสมัย
ใช่ครับ
แต่ คนแก่คนอะไรก็ใช้ได้
ครับ
เพราะว่ามันเข้าใจง่ายตรงนี้
ใช่ค่อนข้างแข็งแรงพอสมควรเลยนะ
แล้วไอ้ตัวกลางเนี่ยครับคุณเติ้ลตัวกลาง
ตัวกลางนี้ก็จะเป็น step ล็อกที่เป็น safety อีกชั้นหนึ่งนะครับถ้าเกิดหากว่า ชุดล็อกตัวนี้เสียนะครับเราก็สามารถมาเปิดปิดตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นล็อกกลางบาน
เบื้องต้นไว้ก่อน อ๋อ
นะครับ
โอเค
สามารถใช้ทดแทนกันได้ใช่ครับ
อันนี้ก็ขยับไม่ได้ละ อ่าได้ครับ
พื้นโถงนะครับชั้นหนึ่งจะเป็นกระเบื้องแกรนิโต้60x60
ครับ
อย่างดีเลยนะครับเป็นสีครีมโดย standard ทั่วไปบ้านเดี๋ยวนี้จะใช้นิยมใช้เป็นสีครีมนะครับ
ครับ อืม อืม
หนึ่งในเรื่องของการทำความสะอาดจะได้ง่าย ค่า พวกฝุ่นพวกอะไรพวกนี้เราทำความสะอาดได้ง่ายกว่ามองเห็นได้ง่ายกว่า
ก็เป็นน้ำยากันฝุ่น
ใช่ครับใช้ม็อบได้เลยนะครับแล้วในส่วน
แค่นั้นเอง มันเหมือนกับมี ช่องระบายตรงนี้
ช่องอะไรสักอย่างนะเป็นรูๆนะถ้าเป็นบ้านยุคก่อน ก็จะไม่มีนะเราจะไม่เห็นกัน
อ่า ใช่ใช่อันนี้ผมก็ถือว่าเป็นแปลกสำหรับโครงการนี้นะครับที่เห็นมา
ครับ นี่คืออะไรครับ
ก็ ผมคิดว่าน่าจะเป็น ที่ช่วยระบายอากาศ เวลาเราปิดบ้านนั่นแหละ
อ๋อเป็นเหมือนบ้านประหยัดพลังงานบ้านอีโค
eco ใช่เพราะว่าตอนนี้เราก็เน้นเรื่องลดพลังงาน
ลดการใช้พลังงาน
ใช่ครับการใช้พลังงาน
ครับ เพราะเดี๋ยวนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นเบอร์5หมดแล้วทีนี้เราก็มาเน้นเกี่ยวกับรูปแบบฟังก์ชันบ้านประหยัดไฟบ้างบางทีเราอาจจะไม่ได้ต้องการเปิดแอร์ทั้งวัน
อ่า ใช่
แต่บางคนบอกว่าบางบ้านที่ยังไม่ได้ติดมุ้งลวดจะเปิดบานหน้าต่างทิ้งไว้เดี๋ยวแมลงเดี๋ยวสัตว์ต่างๆเข้ามาเราก็สามารถปิดไว้แล้วยังสามารถรับอากาศจากภายนอกได้
อ่า ใช่ เรา ใช่ อ่า
ใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่า
ก็เป็น
ตัวเนี้ยจริงๆมันก็มีผลกระทบนะครับสำหรับ เจ้าของบ้านที่ไม่ค่อยอยู่บ้านเลยแล้วปิดบ้านทิ้งไว้เป็นระยะเวลานานๆมันก็จะเกิดเอฟเฟกต์เรื่องความร้อน ภายในบ้าน
ครับแล้วก็กลิ่นอับ
เยอะเหมือนกัน ตัวนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะช่วยได้อาจจะไม่100%แต่มันก็ช่วยลดได้แน่นอน
คือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ค่อยจะอยู่บ้าน
อ่าใช่
ครับประมาณนั้นเนาะ
ใช่ ครับตัวนี้ก็จะเป็นโถงรับแขกเนาะ
ครับ
ตัวนี้โถงรับแขกก็จะมี
ค่อนข้างกว้างพอสมควรนะครับสำหรับ
ครับกว้างครับ
ครอบครัวที่เป็นแบบ study นะครับอยู่กันสองคนพร้อมที่จะมีครอบครัวนะจะมีแบบตัวเล็ก
อืม ครับ อืมเพราะว่าถ้า built-in มาตรงช่วงนี้ก็เป็นโซนรับแขกทีวี
ใช่ครับเหมือนเป็นโซน living โซน living ครับ
โซฟา อ่า living ตัวนี้เป็นครัว
เอาไว้พักผ่อน ใช่ครับโซนรับประทานอาหาร
kitchen โต๊ะทานข้าว
ครับ
นะครับส่วนนี้
แต่โซนรับประทานอาหารตรงนี้ของเราก็มีช่อง กระจกที่เป็นช่องแสงนะครับเป็นประตูบานเลื่อน
อืม อืม
มินิมอลหน่อย
อืม
ไซส์ค่อนข้างจะ small หน่อยนะครับไม่ได้แบบเป็น fully เต็มไซส์สำหรับที่จะออกไปใช้พื้นที่ใช้สอยข้างนอกได้แบบเต็มที่แต่เราก็ยังมี
อืม
หน้าต่างเป็นบานสไลด์ที่มีช่อง ระบายอากาศและโล่งตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับเพิ่มแสงเพื่อที่จะลดการใช้พลังงาน
อืม อืม
ครับ
คุณเต้ยครับ พอดีผมสังเกตเห็นตรงหน้าต่าง อันนี้มันคืออะไรครับในใหม่
อ๋อมันคือตัวอะไรที่ติดตั้งอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับผมเห็นเนี่ยติดทุกบานเลย
อ๋ออันนี้ในโครงการธนาสิริปิ่นเกล้ากาญจนานะครับแม้ว่าจะเป็นบ้านไทยเล็กๆก็มีระบบ Security
อ๋อ
ที่ควบคุมความปลอดภัยภายในบ้านนะครับเป็น Magnetic Sensor นะครับที่จะตรวจจับกับสัญญาณการขโมยภายในบ้านนะครับถ้าหากว่าเราปิดประตูหน้าต่างทุกบานครบแล้วไป
อืม
setting นะครับเสร็จเรียบร้อยถ้าหากว่าประตูเกิดมีการ
อืม
ถูกเปิดออก
อืม
โดยที่ยังไม่ไป cancel ระบบนะครับจะมีเสียงสัญญาณร้อง
ตรงนู้นก็มีใช่ไหมครับ
ใช่ครับทั้งบานประตู และก็บานหน้าต่างทุกบานนะครับ
อืม
ทุกบานเลยภายในบ้านครับผม
อ๋อ คือถ้าเปิดปุ๊บนะครับมันก็จะร้องนะครับ
ครับ
เปิดปุ๊บมันก็จะร้อง
ครับทำให้ผู้อยู่อาศัยสามารถทราบได้ว่ามีผู้บุกรุกเข้ามาภายในบ้านหรือเปล่านะครับ
ครับอืมเยี่ยมครับสำหรับไทยบ้านเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ ซื้อบ้านแบบ
ราคาแพงนะหลังใหญ่
ราคาแพง10 ล้านแล้วแบบ ระบบป้องกันถึงจะดี
ๆครับ
เรา
เดี๋ยวนี้
ไม่แบ่งถูกไหมครับ
ใช่ครับครับในบ้านของแสนสิริไทยเล็กๆราคาย่อมเยานะครับ
เยี่ยม
ที่
very good
ผู้ชม ทุกท่านสามารถจับต้องได้เราก็มีให้นะครับผม
เยี่ยมครับถือเป็นหนึ่งฟังก์ชันที่ผมคิดว่าสำคัญเลย
ครับควรจะมีนะบ้านทุกหลังควรจะมี
สำคัญมาก ครับเพราะว่าเรา ดูแลตั้งแต่ทางเข้า
ครับ
แล้วอย่างน้อยในบ้านก็
ครับ ควรจะมี
ควรจะมี
เช่นกัน
ถูกต้องครับผม อ่ะครับก็เดี๋ยว
มาต่อกันที่ห้องครัวนะครับ
กันดีกว่า
ครับ
โอเค
ห้องครัวนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับก็จะมีประตูกระจกบานสไลด์กั้นให้นะครับหนึ่งเป็นฟังก์ชันห้องครัวที่สามารถกันกลิ่นจากภายในห้องครัวเข้ามารบกวนภายในพื้นที่อยู่อาศัยนะครับอย่างเช่นแบบเราเปิดบ้านในห้องแอร์อย่างเงี้ยครับ บางทีถ้าเราทำอาหารอยู่ถ้าไม่มีประตูกระจกกั้นเนี่ยกลิ่นจะเข้ามารบกวนผู้ที่อยู่อาศัยที่กำลังดูทีวีอยู่กำลังอ่านหนังสือ
ก็ห้องครัวนะครับก็จะมีแบ่งปลั๊กไว้ให้นะครับสำหรับอันนี้น่าจะเป็นตู้เย็น นะครับส่วนนี้น่าจะเป็นพวกไมโครเวฟหรืออะไรเงี้ยครับเวลาลูกบ้าน
หม้อหุงข้าว
หม้อหุงข้าวก็มา built-in มีชั้นเคาน์เตอร์เพื่อวางจานวางของซิงค์ล้างจานหรืออะไรเงี้ยครับ
ครับหรือจะตกแต่งเป็นครัวไทยก็ได้นะครับคือก่ออิฐขึ้นมาปูกระเบื้องนะครับ
อันนี้ เราก็จะทิ้งท่อเดนกับท่อน้ำดีไว้ให้
ครับ
เลย
สำหรับติดตั้งซิงค์เพิ่มนะครับเพื่อที่จะล้างจานอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ช่องรับแสงภายในห้องครัวก็จะเป็น กระจกนะครับบานเกล็ดนะครับเป็นแมนนวล ในการเปิดปิดสามารถดึงเปิดปิดได้สะดวกสบายนะครับ
จะมีสองฝั่งนะครับฝั่งนี้ก็มี
ครับตัวนี้ก็จะบานใหญ่หน่อยนะครับ
นะครับ ครับ
สำหรับคุณแม่บ้านที่เวลาทำอาหารแล้วอาจจะ
อ่า
มีกลิ่นรบกวนเพราะเราต้องเลื่อนปิดกระจก
ครับ อืม
บานเลื่อนห้องครัวนะครับกลิ่นอาจจะรบกวนแม่บ้านได้แต่ไม่อยากเปิดประตูนะครับ
ครับ
ก็สามารถเปิดตัวบานเกล็ดห้องนี้ก็ระบาย พวกกลิ่นอาหารได้นะครับผม
ครับแล้วคุณเต้นครับผมสังเกตเห็นเนี่ยตู้เนี้ยครับ มัน คือตู้อะไรครับ
อ๋ออันนี้เป็นตู้ เบรกเกอร์นะครับควบคุม circuit ไฟทั้งหมดนะครับภายในบ้านนะครับเราจะมีตัว
อ๋อ
main breaker ตัวใหญ่นะครับ
อืม
เอาไว้ตัด main ไฟนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีลูก circuit ย่อยนะครับแยกแต่ละส่วนอยู่นะครับมีทั้งแสงสว่างเต้ารับนะครับแล้วก็แอร์ปั๊มน้ำนะครับผมแล้วก็
คือ
span เพิ่มสำหรับที่ลูกค้าจะตกแต่งต่อเติมเพิ่มเติมจะติดระบบไฟฟ้าเพิ่มเติมนะครับก็สามารถมา
อืม
จำกับตัวลูก circuit ตัว สุดท้ายได้
คืออันนี้ถ้าสมมุติว่าผมเสียบชาร์จโทรศัพท์แล้วมันช็อตมันตัดไหม
ตัดครับ
ตัดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัดเลยครับ
อื ม
ครับก็จะเหมือนคล้ายๆ
โอเค
safety cut ย่อมๆแต่อาจจะไม่ตัดเร็วเท่า
อ่า อ่า
ครับ
อ๋อ โอเคก็ ปลอดภัยนะครับเรื่องนี้สำคัญ นี่สำคัญครับ
ครับ
ครับอันนี้ก็จะมาดูห้องน้ำกันนะครับของชั้นล่าง
นะครับห้องน้ำสำหรับแขกนะครับ
ชั้นล่าง
บานประตูตัวนี้ลูกบิดก็จะเป็นแบบเขาควายนะครับเป็นก้านโยก
อืม อืม
เด็กก็ใช้งานสะดวกครับ
อืม
นะครับ
ก็มีล็อกล่างด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะมีล็อกล่างด้วยคือเป็น
อืม
double lock นะครับ
ครับ
ตัวล่างล็อกจากภายใน
แล้วมันยังไงครับมันกุญแจหรือเปล่าครับใช้กุญแจ
อ๋อตัวนี้ใช้เป็นระบบไขได้ครับภายนอกไม่ได้ใช้ลูกกุญแจนะครับเอาไว้ safe สำหรับแบบถ้าเกิดมีผู้สูงอายุหรือเด็กติดอยู่ในห้องน้ำอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่ะ
ผู้ที่อยู่ภายนอกสามารถไขเปิดได้นะครับจากตรงนี้
อืม
นะครับบิด ครับประตูก็จะปลดล็อกให้
โอ้ดูแลขนาดนี้เลย
ใช่ครับโอ้โหประตูตัวนี้ก็จะเป็นบานไม้นะครับ HDF ก็ให้ความรู้สึกเหมือน วัสดุราคาแพงเป็นเหมือนกับ
อ่าครับ
เกรดพรีเมียมนิดนึงครับไม่เหมือนบานที่เป็นแบบ
อืม
PVC นะครับอาจจะดูเบาๆ
อืมใช่ ใช่
กลวงๆหน่อยนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างแข็งแรงพอสมควร
ครับ ลองดูข้างใน ลองไปดูข้างในนะครับ ตรงนี้ โอ้อ่างล้างหน้า ชักโครกก็ครบนะครับ มีชั้นวางของด้วย ตัวนี้
ครับ
ก็
ชุดสุขภัณฑ์กับอุปกรณ์
ที่นี่เป็นของอะไรครับ
ของห้องน้ำทั้งหมดเป็นของอเมริกันสแตนดาร์ดนะครับ
อ๋อ
วัสดุค่อนข้างพรีเมียมพอสมควรเลยครับเนี่ยครับใช่ครับ
มียี่ห้อด้วย มียี่ห้อด้วย
นะครับ ก็จะมีอ่างล้างมือแล้วก็มีกระจกให้นะครับ
อืม
ก็ล้างมือตอนนี้ก็จะเป็นแบบระบบโยกขึ้นนะครับ ใช้งานค่อนข้างสะดวกพอสมควรนะครับผมครับ
อ่างกว้างด้วยนะครับ
ใช่ครับมีสเปซนะพื้นที่ใช้สอยก็ค่อนข้างจะสะดวกพอสมควรนะครับใกล้กับพื้นที่วางของนะครับสามารถจะวางพวกสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันหรือไม่ก็สำหรับคุณผู้หญิงก็พวกอุปกรณ์เช็ดเครื่องสำอางอะไรพวกนี้ก็สามารถวางได้เต็มพื้นที่เลยนะครับ
เนี่ยที่ผมดู อืม ใช่ อ๋อ
แต่ ครับที่คุณแนทเห็น ห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยเอาไว้สำหรับรับรองแขกนะครับอาจจะไม่ได้เป็นฟังก์ชันการใช้งานอาบแบบเต็มที่คือจะไม่สังเกตดูลงพื้นนะครับจะไม่มี
อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่
ส่วนกั้นโซนเปียกโซนแห้งนะครับแต่จะมีฝักบัวนะครับเอาไว้สำหรับให้พอใช้อาบน้ำได้ครับ
อืม อ่า เออเพราะว่าคือผมก็ว่าจะถามอยู่คือเห็นฝักบัวแต่
ครับ
ไม่มีที่แบ่ง
โซนเปียกแห้งครับก็อาจจะระวังในเรื่องของ
ส่วนเปียกส่วนแห้ง อันนี้อาจจะเป็นแบบเหมือนเบื้องต้นหรือฉุกเฉิน
ใช่ครับใช่ครับครับอย่างเช่นมีแบบ
อ๋อ อ่า
แขกมาเยี่ยมบ้านนะแต่ห้องน้ำด้านบนเรารับรองได้ไม่พอก็สามารถ มูฟลงมาด้านล่างได้นะครับ
อ๋อโอเค
ครับแต่อาจจะต้องดูแลในเรื่องของหนึ่ง พื้นที่ที่ไม่มีการแบ่งกั้นโซนเปียกแห้งแล้วเวลาทำความสะอาดห้องน้ำก็อาจจะต้องใช้น้ำยา
อืม
ที่เป็นกรดน้อยหน่อยนะครับเพื่อจะไม่ให้มันไปกัดกร่อนพวกยาแนวกระเบื้องนะครับแล้วก็ในเรื่องของความชื้นที่จะเข้ามาในบานประตู
อืม
ในแบบที่เป็นไม้ที่ทางแสนสิริจัดเตรียมไว้ให้นะครับผม
จะได้ยืดอายุการใช้งานของเขาไปด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ก็มี
เรา
ครับตอนนี้เราก็มาถึงทางขึ้น ห้องชั้น2นะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นตัวโถงบันไดนะครับ
อ่า
มีราวกันตกให้ด้วยนะครับ
อืม
ราวกันตกอันนี้เป็นไม้นะครับผม
ครับ
เหมือนสีเหมือนกันกับไม้บันได
อืม
ไม้จริงครับ
ไม่จริงไม่จริง
แข็งแรงพอสมควรครับผม
ครับ
ก็ติดตั้งยึดด้วยตัวเหล็กนะครับ
อืม
ยึดติดกับผนังนะครับสามารถรองรับน้ำหนักได้อย่างเช่นมีผู้สูงอายุใช่ครับ
ครับ มีคนแก่ อ่า
สามารถแบบ ไม่ไหวแล้วขึ้นไปได้นะครับแต่ไม้ตัวนี้ถ้าท่านผู้ชมสังเกตเห็นนะครับจะเป็นไม้ที่แบบโอบเคลือบสีมานะครับก็จะเรียกว่าเป็นไม้จอยครับไม้แท้นะ
อ่า ครับ อืม ครับ
ครับแต่จะเป็นไม้แบบพวกไม้เบญจพรรณนะครับเนื้อแข็งกลางๆอะไรเงี้ยครับผม
อืม แต่สวยนะครับออกสีมาผมว่ามันตัดกับสีขาวด้วย
ใช่ครับสีมาก็ค่อนข้าง ใช่ครับดูไฮพอสมควรนะ
ครับ
ครับไม่ได้ดูแบบ เหมือนบันได หินหรือบันไดปูนโดยทั่วไป
อืมถ้าเป็น สมัยยุคบ้านอาม่าผมหรืออะไรเงี้ยก็เป็นปาเก้ครับไอ้ที่แผ่น
ครับ
เล็กๆมาเรียงๆกันแต่เดี๋ยวนี้เขาแบบวัสดุเขาดีขึ้นสวยขึ้น
พอนานๆไปก็ ใช่ครับดูดีขึ้นครับ
ครับ
เนื่องด้วยจากเทคโนโลยีของยุคสมัยนี้ด้วย innovation โดยส่วนใหญ่นะครับ
อืม ยอมรับครับ
ก็ทำวัสดุออกมาได้ให้ดูไฮพอสมควร
แล้วต่อมาห้อง master ก่อนอันนี้คือห้องนอนใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ห้องนอนใหญ่ ห้องนอน master
ซึ่งถ้าสังเกตดูนะครับจะมีช่องแสงอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องประตูบานเลื่อนออกระเบียงนะครับ
อืม
หรือจะเป็นช่องบานกระทุ้งนะครับ
ครับ
บานกระทุ้งที่เป็นบานเปิดออกมานะครับ
อืม
ตอนนี้สามารถเปิดรับอากาศภายนอกได้นะครับ ถือว่าเต็มที่เลยจุใจได้ทั้งแสงได้ทั้งลม
ครับ
นะครับระบายอากาศนะครับ
อืม มีออกด้านข้าง ช่องแสงเยอะครับ
ครับ
ห้องโปร่งสบาย ไม่อับชื้นด้วย
โดยส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้พื้นลามิเนตนะครับจะเป็นฟังก์ชัน standard ของบ้านโดยทั่วไปของยุคสมัยนี้อยู่แล้วนะครับชั้น 2 เพราะหนึ่งในเรื่องของการให้ผิวสัมผัสที่นุ่มนวลกับเท้ามากกว่านะครับไม่เย็นเหมือนกระเบื้อง
อืม จริงครับ
นะครับ
จริง ที่ผมลองดูก็ คือมันเดินแล้วสบายเท้า
ใช่ครับมันจะคล้ายๆไม้จริงไหมก็ไม่เชิง
อืม
ครับ
คือทดแทน
แล้วก็ในเรื่องระบบของแสงสว่างนะครับบางท่านอาจจะ ไม่ค่อยชอบในเรื่องของโคมไฟที่เป็นแบบโคมซาลาเปา
อืม
นะครับห้อง master bedroom ของที่นี่ก็จะเป็นระบบดาวไลท์ฝังเข้าไปบน
ฝังฝ้าเลย
ใช่ครับฝ้าโซเดียมเหนือเพดานนะครับให้ค่อนข้างหลายจุดพอสมควรคือแสงเพียงพอครับ
อืม
เพียงพอสำหรับในช่วงยามกลางคืน นะครับ6จุดนะครับ เต็มที่เลยนะครับ
ผมว่าห้องใหญ่ขนาดนี้ก็แบ่งเป็นโซน closet ยังได้เลยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ก็แบบห้องแต่งตัวคือกั้นเป็นต่างหากใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็พื้นที่ ใช่ครับก็พื้นที่ด้านหน้านะครับด้านหน้าระเบียงเนี่ยก็สามารถ
อืม
viewing ได้เป็น walk-in closet
นี่ถ้าแบบ มีทีม interior ดีๆนะครับผมคิดว่าในพื้นที่ใช้สอยห้องนอนหนึ่งเนี่ยครับ ผมคิดว่า น่าจะจัดวางได้แบบ สวยงามอ่ะ
เพิ่งเห็นครับ ประตูเปิดเข้ามาในห้อง master bedroom เนี่ยครับมี door stopper ติดให้ด้วยครับ
ครับ อ๋อ
ครับป้องกัน
มันช่วยยังไงครับคุณต้น
นี่เลยครับเวลาเราเปิดประตูใช่ไหมครับแบบอาจจะโมโหใครมาอย่างเงี้ยผลักปึ้งแบบเนี้ยผนังอาจจะเป็นรอยได้นะครับ
ครับผม เออ อ๋อกันกระแทก
ผนังอาจจะเป็นรอยได้แต่ตอนนี้เรามี door stopper ให้
อ๋อ
ทำให้ลูกบิดไม่ไปชนกับผนัง
นี่ครับ ลองดูเลยครับลองดู นี่ อย่างนี้นี่เอง
ค่อนข้างจะใส่ใจในรายละเอียด
ครับแม้รองรับแม้กระทั่งตอนโมโหด้วยนะ
นะครับ ใช่ครับ
เออดี
บางทีคนเราก็นะอยู่ด้วยกันนะ สามีภรรยาเราก็ต้องมีอารมณ์บ้างนะครับผม
สุดยอดครับ อืม อ่าเนี่ยครับ มาดูห้องน้ำชั้นบนกันดีกว่า คุณเติ้ลเข้ามาชมครับคราวนี้
ครับมาดูในส่วนของห้องน้ำชั้น2ครับอันนี้ฟูลี่เลยครับ
อ่า
สำหรับ1เขิบกั้นโซนเปียกโซนแห้งนะครับใช้สอยได้อย่างเต็มที่เพราะ 1ห้องชั้น2เรามีการเป็น3ห้องนอนนะครับใช้ห้องน้ำห้องเดียวกันนะครับ
ครับ อืม อันนี้บล็อกอะไร
อ๋อครับตัวนี้เป็นบล็อกไฟครับสำหรับติดตั้งเครื่องทำอุ่น
บล็อก อ๋อ
นะครับที่โครงการมีให้แล้วนะครับผม
อันนี้ก็คือเขาทิ้งไว้ให้เลยเราสามารถแบบ
ใช่ครับ
บิว เครื่องทำน้ำอุ่นเข้ามา
ใช่ครับอย่างเช่นพวก
เปิดบล็อกติดตั้งได้เลย
ใช่ครับโฮมโปร ไทยวัสดุโดยทั่วไปก็จะเป็น
คือสายเสยแล้วยังไงครับเราต้องร้อยใหม่ไหม
สายไม่ต้องร้อยใหม่ครับทางโครงการร้อยออกมาให้อยู่แล้วครับเราก็สามารถเปิดบล็อกตัวนี้ปุ๊บก็มีสายไฟเตรียมไว้ให้เลยนะครับผม
อ๋อ อ่า เยี่ยมครับ
อันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องที่อธิบายไปเมื่อสักครู่ตรงหน้าต่างนะครับชั้นล่าง
ครับ อ๋อไอ้ตัวขาวๆอ๋อ
ที่บอกว่ามีใช่ที่มีอะไรติดอยู่ตรงหน้าต่างนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นระบบ
อ่า
สัญญาณการขโมยนะครับตัวเครื่องเขาที่เอาไว้เซตสำหรับ
อืม
เพื่อติดตั้ง นะครับป้องกัน
อืม
นะครับเราสามารถเซตตัวนี้ส่วน
ก็จะมี สัญญาณภัย
ใช่ครับ
น่าจะเป็นรปภ
Security ใช่ครับ Security ครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นฟังก์ชันสำหรับคนแก่หรือผู้สูงอายุเวลาเกิดเจ็บป่วยฉุกเฉินอยู่บ้านคนเดียวก็สามารถมากดเรียกได้นะครับ
security ใช่ไหมครับ อืม ก็คือกล่องควบคุมว่างั้นเถอะ
ใช่ครับกล่องควบคุม
ทุกชิ้นที่เราเห็นอยู่ข้างล่างเมื่อกี้อืม
ที่เป็นเซ็นทรัลใช่ Security ใช่ครับ ครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของภายนอกตัวบ้านนะครับมาดูพื้นที่ใช้สอยลานจอดรถแล้วก็สวนต่างๆนะครับแล้วก็ระบบพวกน้ำดีน้ำเสียภายนอกนะครับวิธีการบำรุงรักษายังไง
ตรงเนี้ยทำไมถึง จะต้อง
อ๋อมีร่องยางมะตอยสีดำใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งตัวบ้านอ่ะจะเป็นในส่วนของโครงสร้างนะครับสามารถรับน้ำหนักของตัวบ้านได้นะครับส่วนพื้นที่ของลานจอดรถเนี่ยจะไม่ใช่ส่วนของโครงสร้างของตัวบ้านนะครับจะเป็นส่วน
อืม
พวกเขาเรียกเป็นพื้น on ground ก็คือจะทำการเข้าแบบและเทปูนไว้บนพื้นดินที่เขาปรับสภาพไว้บดอัดไว้เป็นปกตินะครับ
อืม อืม ครับ
พื้นตัวนี้ทางโครงการบางโครงการอาจจะไม่ได้รับประกันนะครับโดยส่วนใหญ่ไม่ได้รับประกันเลยเพราะว่ามันจะทรุดตามลักษณะของพื้นดินด้านล่างนะครับ
อืมโอ้อันนี้สาระสำคัญเลยนะนี่
ใช่ครับเพราะว่า
อันนี้น่าจะเป็นข้อโต้เถียง
ครับเพราะว่าท่านผู้ชมส่วนใหญ่อาจจะสงสัยว่าทำไมการทรุดของพื้นถึงไม่รับประกันเพราะพื้นไม่ได้อยู่ในส่วนของโครงสร้างบ้านนะครับ
หลายๆอืม อ่า ครับ
ครับ ตรงนี้คือฝาอะไรครับนะ
อันนี้เป็นถังแซกครับผม
อ๋อถังแซกนี่คือถังอะไรครับบางคนไม่รู้จริงๆนะ
ถังแซกเป็นถังที่รวม สิ่งปฏิกูลนะครับ
อ๋อภายในบ้านใช่ไหมพวกแบบของเสีย่ต่าง
คือถ้า ใช ของเสียที่ถ่ายลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงในนี้
ๆเอามาลงตรงนี้อาจจะไม่ค่อยน่าดูนะ
ใช่ครับ คือคุณลูกบ้านอาจจะสังเกตว่าหน้าฝาถัง มันแค่นี้
ครับ
แต่จริงๆแล้วอ่ะตัวถังมันแผ่กว้างออกไปครับ
ครับ
มันเป็นทรงกลมด้านล่าง ซึ่งตัวเนี้ยคือถ้าพูดในเรื่องขอบเขตง่ายๆเลย พื้นที่ดินตัวนี้ไม่เหมาะสมที่จะเอารถเข้ามาจอด
ครับ
โดยเด็ดขาดนะครับอันนี้บอกเลย
ครับเพราะจะกระทบกับ โครงสร้างของตัวถัง
ตัวถัง ใช่ครับ
ครับรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วถ้าเอารถมา
ใช่คือดินมันจะเข้าไปบดอัดถังแตก
ครับ
แล้วคราวนี้คือเรื่องใหญ่มากครับ
ครับอาจจะต้องแบบ
คือตัวนี้ไม่แนะนำไม่แนะนำเลย
แมนเทนแนนซ์ไม่ได้เนาะต้องบำรุงรักษาโดยการหนึ่งขุดออกมาติดตั้งใหม่
ใช่ ใช่ครับซึ่งตัวนี้
ครับค่าใช้จ่ายจะสูงพอสมควร
ถ้าเป็นในทางโครงการก็จะไม่อยู่ในขอบเขตการรับประกันด้วย
ครับ
นะครับตัวนี้ แล้วก็ ส่วนด้านข้างนี้ครับที่ติดกับทางห้องครัวตัวนี้จะเป็นถังดักไขมัน นะครับตัวนี้จะเป็นถังดักไขมันสำหรับคุณลูกบ้านที่ทำกับข้าว บ่อยๆเยอะๆใช่ครับ
อย่างเช่นมีการล้างจานอะไรพวกเศษไขมันอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับลงมา
นี่ครับ ก็จะมีตัวนี้ตะกร้า
แล้วการ service เราต้องยังไงครับ
คือถ้าเบื้องต้นนะครับตัวลูกบ้านเอง
ครับ
สามารถที่จะนำตะกร้าตัวเนี้ย ออกมาเคาะ ทิ้ง
อ๋อเทพวกเศษอาหารไขมัน
สิ่งอาหารไขมันที่มันตกมาในนี้ครับทิ้ง
ครับเพราะถ้าเราไม่เทจะเกิดอะไรขึ้นครับ
กลิ่นครับอย่างแรกเลยคือกลิ่น
กลิ่นไม่พึงประสงค์
นี่แบบ มาย้อนแล้วมันจะเป็นปัญหากับชีวิตมากเวลาคุณทำกับข้าวถ้าคุณทำกับข้าวเนี่ยจะรู้มากเลยครับเวลาทำแล้วถ้าเจอกลิ่นหรืออะไรพวกนี้ครับมันจะแบบ
ครับ คือมันก็จะไม่มี
มันจะไม่ได้อารมณ์เลย
อภิรมย์ในการรับประทานอาหารใช่ไหมครับ
ใช่ใช่คืออันนี้เบื้องต้นนะครับผมแนะนำว่า ถ้าคุณลูกบ้านทำกับข้าวบ่อยผมแนะนำ2 เดือนควรจะมาเช็คหมายถึงว่าถอดตะกร้าแล้วก็ไปเคาะ ทิ้งแล้วก็มาใส่เหมือนเดิม นะครับ ครับนี่ครับถังน้ำดี1,000 ลิตรนะครับตัวนี้ จะเป็นของดอทแล้วก็จะมีปั๊ม อยู่ในตัวนะครับ ส่วนด้านในเนี่ยจะมีเป็น ก๊อกบายพาสสำหรับสมมุติว่าปั๊มน้ำไฟใช้ไม่ได้เราเปิดต่อตรงเลยบายพาสจากเมนประปา
ผ่านท่อประปา
ใช้ได้เลย เบื้องต้นไม่ต้องพึ่งไฟ
เอาไว้สำหรับฉุกเฉินนะ
ใช่ฉุกเฉินเท่านั้นนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแยกชั้น
ครับ
นะครับเป็นชั้น1ชั้น2ง่ายๆเลย ครับผมก็จะมาสรุปนะครับสุดท้ายที่เราได้ present กันไป
ครับที่พาไปชมกันในวันนี้
นะ เบื้องต้นก็ไม่รู้ว่า
จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ
หรือว่าไม่ได้เลยครับ
ไม่เอา นะครับ
แต่ผมคิดว่ามันต้องได้แหละครับมันต้องมีความรู้อยู่ในนั้นอยู่บ้าง
ครับ สำหรับมือใหม่เนาะที่อยากจะซื้อบ้านอย่างน้อยจากที่ไม่รู้อะไรเลยอาจจะมีความรู้เพิ่มเติมมานิดหน่อยนะครับ
ครับ ไม่รู้เลยก็มีเบื้องต้น อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าอันนี้เป็นอะไรอันนั้นเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับก็อาจจะฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด
สับตะไคร้
ผมมอบไปเลย
ครับมันคือสับตะไคร้ครับเราเล่นหยอกหยอก
ครับ
ก็ เราก็เป็นมือใหม่ด้วยอันนี้ก็เป็นเทปแรกเลยคือ เราอ่ะอยากจะได้เทป2ก็ต้องอยู่ที่ผู้ชมครับใช่ไหม
ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
คุณเติ้ลนะครับกับคุณแนทเนี่ยแหละครับฝากไว้ในดวงใจแต่ถ้าซื้อบ้านซื้ออะไรก็ต้องเป็นแสนสิริเท่านั้นนะครับ
นะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมอย่างน้อยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับแบรนด์นี้
แล้ว สำหรับวันนี้พวกเราสองคนนะครับก็ต้องขอลากันไปก่อน
ครับพบกับเราได้ใหม่ในเทปหน้านะครับกับพวกเราทีมงาน
นะครับ HOMECARE MAN
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ